5 โรคที่มักมากับหน้าหนาว เข้าใจโรคป้องกันได้ค่ะ ช่วงหน้าหนาวใครไม่แข็งแรงภูมิคุ้มกันต่ำก็จะทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย โรคระบาดช่วงอากาศหนาวที่ต้องเฝ้าระวังก่อนป่วย 1. โรคไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคหน้าหนาวที่พบได้บ่อย โดยจะมีอาการคือมีไข้สูง อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดศีรษะ และอาจมีอาการอาเจียนหรือท้องเสียร่วมด้วย 2. โรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่มาพร้อมกับหวัดหรือแบคทีเรียในอากาศ และผู้ที่สูบบุหรี่ หรือเป็นไซนัสอักเสบหรือเป็นทอนซิลอักเสบอยู่เป็นทุนเดิม จะเสี่ยงมากยิ่งขึ้น โดยจะมีอาการคือไอไม่หยุด มีเสมหะมาก เป็นไข้ หนาวสั่น หายใจถี่ และหายใจมีเสียงครืดคราด 3. ปอดอักเสบ หรือโรคปอดบวม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เมื่อไม่สบายก็มีโอกาสเกิดโรคปอดอักเสบร่วมด้วย ซึ่งมักมาพร้อมกับอาการไข้หวัดต่างๆ โดยจะทำให้มีอาการไอ จาม มีเสมหะ มีไข้สูง หนาวสั่นร่วมด้วย หากอาการรุนแรงทรุดหนัก อาจถึงขั้นแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก 4. โรคภูมิแพ้กำเริบ ผู้ที่ป่วยเป็นภูมิแพ้ อาการกำเริบรุนแรงได้ โดยเฉพาะผู้ที่แพ้ไรฝุ่น แพ้ขนสัตว์ ควันบุหรี่ ก็มีโอกาสได้รับการกระตุ้นจากสารก่อภูมิแพ้มากขึ้น ทำให้มีอาการคัดจมูก คันตา จาม มีน้ำมูก หรือบางคนอาจมีผื่นคันร่วมด้วย 5. โรคอีสุกอีใส มักระบาดในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม พบมากในเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี มีอาการคือมีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยตามร่างกาย และมีผื่นแดงหรือตุ่มน้ำใสขึ้นตามร่างกาย ในทางการแพทย์จีน วิธีดูแลตัวเองที่ดีที่สุด คือเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ระบบทางเดินหายใจทั้งระบบ ปกป้อง บำรุง ซ่อมแซมปอด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399